ครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft Pixelmon นะครับก็ก่อนจะดูคลิปนี้นะครับขอกำลังใจสัก 1,000 ไลค์นะครับไว้ทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้านะฮะก็วันนี้เขาอยู่ใครขอเสียงหน่อยฮะ
เหมือนเดิม
เย้ KoonChayFiw นะครับผมก็อยู่2คนนะครับเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็ไม่มีใครมาตะวันก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะครับก็ถ้าตะวันหายแล้วก็จะให้มาเต็มๆด้วยนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมอยากทำบอลมากเลยอ่ะฟิล
ใช่
คือไปเราตามหาไหมมันเนี่ยแอปพลิคอนอะแอปพลิคอนอะเอาปะ
ไป ลงเหมืองไหม แอปพลิคอนมีเยอะเลยนะ
มีเยอะเหรองั้นลงเหมืองกันดีกว่านะครับ
แต่ยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวผมขอปรับเสียงนิดนึงนะครับรู้สึกเสียงผมโคตรดังเลยโอเค นะครับเดี๋ยวเราก็ลงเหมืองกันดีกว่าเนาะวันเนี้ยเราจะทำบอลไปจับบ้างนะครับ <laughs> คือไม่ได้จับมาหลาย part มันต้องเอาหินมานี่เหรอวะ
นี่ โอ้โหได้เยอะอยู่
เดี๋ยวหินมาดิ ไม่เอาหินเรียบนะเอาหิน
หินอะไรอ่ะ
cobblestone มีอยู่สอง
เนี่ย
จะทำที่ขุดอ๋อมีอยู่สองสองโอเคสามนะครับเดี๋ยวทำที่ขุดก่อนนะครับผมนะครับ
หินเรียบเอาไว้ทำปุ่มนะ
เนี่ยเกือบแล้ว โอเคมานะครับเดี๋ยวผมขอลงเหมืองก่อนนะครับวันนี้ไม่ค่อยได้เวลอะไรกันมากนะฮะเดี๋ยวส่วนใหญ่เราลงเหมืองเนาะนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลงเหมืองเว้ยเราจะยากจนมากนะฮะคือไม่มีชีวิตไม่ใช่ไม่มีอะไรทำบอลนะครับนี่ปลูกเยอะมากเลยเอพิคอนนะครับ
ใช่
ดูนะครับแล้วก็มังกรน้อยผมตอนนี้เวล22แล้วนะฮะ
อ่า
คือเดี๋ยว มันตัวใหญ่
เอพิคอนขึ้นเร็วมากเลย
ก็เหรองั้นผมขอเวลสักนิดนะเปียวแป๊บนึงนะ แล้วก็เละโป๊ะ
อ้าว เดี๋ยว
เดี๋ยว ฟิวขุดไปแล้วเว้ยขอเวลก่อนหรอว่าฟิวต้อง
อันนี้ให้
เฮ้ยโอ้ฟิวระบบใหม่ว่ะมันอัปเดตเว้ยลองดิ
ใช่ใช่ drop ของอะ drop ของ
คือถ้ามัน drop ของมันจะเด้งเข้าตัวใช่ไหมครับคือเขาเนี่ยเว้ยมันจะมีให้เลือกด้วยว่าจะเอาไม่เอาเนี่ย
ใช่
นี่เจ๋งนะดูดิเห็นไหมครับนี่หยิบเอาก็ได้นะนี่แล้วสุดยอด
นี่นี่นี่ ตัวธาตุพืชอยู่ตรงนี้ธาตุพืช
นะครับผม เวอร์ชันใหม่มันสุดยอดมากนะครับไอ้ฟิวไอ้นี่เป็นน้องฟิวขุดเหมืองไปเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อน
ใช่ใช่ลืมบอกตอนนี้มีระบบเมกาแล้ว
มา ไม่กล้าแล้วเหรอครับแล้วทำไมคุณต้องแย่งผมด้วยครับคุณไปไกลๆนะครับไปไกลๆนะนาย
ใช่ นี่นี่ เอาวันนี้
เอาตอนนี้แล้วกันนะครับ bye bye ฟิวไปขุดเลยขอเวลก่อนขอ25เท่ากันก่อนได้ปะล่ะ โอเค
โอเคโอเค
take all เฮ้ยไปกด drop all หรือเปล่า
ทิ้ง
นี่ครับอุ้ยนี่ไงธาตุพืช
เอามาอันเดียว เบอร์รี่อะไรไม่รู้
ธาตุพืชธาตุพืชเท่าไหร่เนี่ย เรามองไม่เห็น 58วันนี้58
นี่นี่
58 58โป๊ะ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 ถึง
เผา
เร็วขุดไปนะอ้าวโอ้ย
ไม้จะหมดแล้ว
เป็นฝูงเลยอ่ะ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าไปยุ่งกับลุงเขาดิโอเคยุ่งกับลุงเขาแล้วก็เละโป๊ะแตกตาย เอ้ยมันได้อะไรมาด้วยเบอร์รี่เหรอโอเคไม่เป็นไร
ฮะ
เดี๋ยว
ใช่ใช่
ฟิวขุดไปก่อนนะขอเวล25อ่ะโอ้โหเวลมันห่างเกินไปนะครับไม่แน่ผมก็เว้ยคุณฟิวก็ยอมผมก็ได้สักรอบนึงอ่ะอาจจะได้เยอะอยู่อ่ะ
เอา อือหือ
นะครับ ไหนวะ ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนเราขอตีนายหน่อยอัดตูนายสักรอบหนึ่ง แป๊บนึงนะครับมาแล้วก็เละโป๊ะโป๊ะโป๊ะชึงเรียบร้อย
เหมืองอยู่ตรงแถวแถวหลังบ้านนะ
นะ โอ้ไม่20เลยเหรอน่าจะไหวมั้งไม่น่าจะไหวมั้ง
จะเจออะไรไหมเนี่ย
ไม่น่ารอดเฟลเรา see you again นาย
อ้าว
โอ้โหโป๊ะเรียบร้อย อัพแล้ว โอ้โหก็จะอัพแล้ว
อาร์คเฟล50แล้ว
3บ้าเหรอยัง ใครมั่งจะเยอะอะไรขนาดนั้นวันเดียวนะครับของผมมีพัฒนาการอีกทีตอนเวลเท่าไหร่วะลืม
อืม 36
29 39 36ทั้งมันนะครับโอ้
36 ทุกตัว
โหโคตรคนลืมมาเลย36ใช่ไหม
ทอง
เดี๋ยวเราบินได้36เดี๋ยวรู้นะนาย
เนี่ยมีเมกาด้วยนะ
มาแล้วเราบินได้นะ ไม่กล้านี่มันต้องทำไงวะ
ต้องตีตัวเมกา มันจะได้หินมาเป็นบอสมันเป็นบอสของตัวมันเลย
Moonstone มาอัพหรือไงเนี่ยไม่ใช่
ไม่ได้เลย
<laughs> โอเคไปหาคอยคิงยังจับคอยคิงมากนะครับแต่ไม่มีบอลด้วย อุ้ยคอยคิงไว้15แล้วไงล่ะนะบอลสู้กันหน่อยนะคอยคิงนะก็เละโป๊ะแตกตาย โอเค
เจอลาวาอยู่
เดี๋ยวโหปลาทองขนองนาเอ้ยไม่ว่าจะไหวปลาทองว่าไงครับขอตัวนะครับ
ถ้าเจอแต่ทอง
เฮ้ย20นะครับ เฮ้ยฟิลรีบๆหน่อยนะฮะเรากำลังเบลอยู่เนี่ยเรารอนายที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
โอ้โหแม่นาค
<laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ทำเป็นเลยเหรอ เรารอนายที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะฟิลตัวมันก็เล็กไปนะบางทีนะ
โหทองเยอะแยะเลยอะ
ของเยอะเลยโป๊ะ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 ชิง มาได้หมดอะได้หมดอะแถวเนี้ย
อืม
ได้หมดอะแถวเนี้ยใครก็ได้อะโอเค หรออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนจ๊ะ กูดิ่งกูดิ้นอะไรล่ะ31แล้วไงฮะโอ้โห
ไม่เจอเหล็กเลยอะ
ตาย ฟิลรีบๆขุดนะ23 แล้วนะ
ขุดอยู่เนี่ย
คือทั้ง part ผมว่าให้ฟิลขุดดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็เวลต่อผมเวลคนเดียวนะครับขุดไปขุดไปอย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่นนะเว้ย
23 แล้วอ่ะ โอ้โห อืม
อย่าบ่นอย่าบ่นเดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวเหนียวนะเดี๋ยวมีการเหนียวนะเดี๋ยวเหนียวนี่ร้องนะบอกเลย
<laughs>
นะครับเจออีกแล้วว่าเดี๋ยวรอก่อน
ไม่เจอเหล็กเลยอ่ะ
นะก็ขุดดีๆสิขุดซ้ายขวาซ้ายขวาต้องให้สอนไหมฮะต้องให้สอนไหม
<laughs>
เวล48ว่ะยึดขี้โลน
อ่า
ก่อนนอนเนาะก่อน
สามสี่
อยากไล่มานานแล้วตอนเนี้ย เบล
ตัวอะไรอ่ะ
เบลเบลโอ้ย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 โอ้โหเฮ้ยนี่ไงบอกไม่เจอเหล็กวะฮะ
ฮะ อยู่ไหน
เนี่ยเจอแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยโหต้องให้สอนนะให้สอนนะการหาอ่ะมานี่ตามมาตามมาต้องให้สอนนะเนี่ยฮะ
เอา โอ้โหขุดลงมาลึกด้วย
ไม่ไหวไม่ไหวนะ
ทีพีแล้วกัน
ทีไปเลยทีพีไปเลย ดูนะดูแล้วจำแล้วนะอย่ามาขวางสิเฮ้ย
อุ้ย แต่ว่า
ดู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 ตอนนี้ได้ประมาณ 8-9 ชิ้น
อ๋อตรงนี้ เห็นอยู่แต่ลืม
อุดลาวาหน่อยดิอุดลาวาดิอุดลาวาดิ เอาไปเผาไปเผาไปเอาไปเผาไปเดี๋ยวไปเวลต่อแล้วเดี๋ยวไม่ทันไป
<laughs>
เอาเดินมาเก็บสิเอาดูโอเคไม่เจอข้างบนงั้นโอ้โห
อ่า
ดันอย่างนี้นี่มีเหลือนะบอกเลยอย่ามาดันนะอย่ามาดันนะเว้ย
อืม
คุณดีดีสิ
เอาเป็นไรอ่ะ
เร็วๆเลยล่ะเอ้ย ต้องให้เราสอนนะการลงเหมืองนะฮะ
ไม่เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ค่อยขุดทองนะขอ นะจ๊ะโอ้จะมืดแล้วเหรอจ๊ะมาว่าไงงู
โหโอ้โหไม่ได้ดูเวล 50
ไหวเหรอ ยูเกนนะฟิล
ไม่ไหว
ยูเกน สวัสดีครับเฮ้ยตัวนี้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 ก่อนโอ้โห
หนีหนี
ไหวเปล่าคิดว่าไหวไหมนี่ดีกว่าถ้าพืชนะครับ อะไรอะไรอะไร
โดนหินหิน
อะไรนี่หินลาเอาเวล24แล้วไงล่ะฮะ ชารัก
โอ้โห 24
ชารัก ชารักโอ้โหหมูโว้ยโว้ยโว้ย22มาเจอกันได้ตัวก็เลสปอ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 ชิง
เอ้ยดรอปอลูมิเนียมด้วย
ไอ้ฟิลทำไมมันไม่ตีอ่ะวะเอาก็ ลดแค่นี้เหรอโอ้โหมันต้อง one shot ได้นะครับได้นะครับโอเคอัพแล้ว
อันนี้ระวังนะธาตุพิษด้วยนะ
รับพี่เหรอไม่ใช่รับพี่ใช่ไหม
พืชกับพิษมั้ง
บ๊ายบาย พี่จะพิษเหรอก็คิดว่ามันจะเป็นพี่ดูหัวมันดิโอเคคืนนี้ไปนอนก่อนนะครับ แล้วทำไม <laughs> ใครกล่องกับเราไม่ได้เปิดนี่อาหารเต็มเลยอ่ะชอบมากเวลาเราไปตีอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ
ตกใจอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะก็หลอกเดินเลยนะโอเคนอนก่อนนะครับ
ตกใจ นึกว่าบอกว่าในกล่องมีอาหาร
ได้ไปแล้วนี่อาหารเต็มตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวฟิวเผานะครับแล้วก็ อีกแป๊บนึงก็น่าจะอันนี้แหละเนาะ
ไม้หมดอะ
ใช่อีกนิดหนึ่งก็น่าจะอัพเวลแล้ว เอ้า โอเคมาครับเดี๋ยวตื่นเช้าปั๊บนี่เดี๋ยวผมจะเวลต่อนะครับผมแล้วคุณฟิลก็ลงเหมืองไปนะเอามาให้ครบนะเว้ยเอาไปเอาไปในกล่องอ่ะจัดไปโหก็นายรีบเกินไป
แย่แย่ เออ มีภารกิจให้ทำ
ต้องกินอะไรเหรอ
ตัดไม้ให้หน่อย
ได้เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวแวะตัดให้นะถ้าเราว่างนะแต่ส่วนใหญ่นะจะเวลอย่างเดียวนะ <laughs> บอกเลยมันต้องส่วนใหญ่นี่ต้องรีบเวลเลยครับ <laughs> นะครับผม โอ้ยนี่ไงตัวนี้เหรอเก่าเหรอฮะเมื่อวานนี้เก่าเหรอเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะโอ้ย38เลยไม่ ไหวปะวะลองนิดจิตแจ่มใสนะทั้งวันเนี่ย ฮัลโหลมาหึงอะไรนะมึงต้องมาหึงเรา อุ้ย ข้างข่าวโอเคทำไมต้องไฟกันวะไม่เข้าใจเหมือนกันฮะต้องไฟกันมามามาสู้กันเถอะ เดี๋ยวตีไปดีกว่าตีไปดีกว่า
เดี๋ยวเวล 20 เดี๋ยวเวล20
โอเคไฟไหม้ทีนึงเรียบร้อย
ธาตุเหล็กด้วย
โอ้โหอย่างนี้ต้องลาก่อยพี่เรียบร้อยนะครับชนะนะครับ โอ้เย่อีกนิดนึงฟิล จะรอดว่ะ โอ้ยงูบางทีพี่ก็ใหญ่ไปนะครับดูเท่าไหร่
วอเตอร์ชูริเคนเลย
เวล32 นะครับ
เมทัง เมทัง
โอ้ย 42 42ไอ้พืชพิษของฟิลอ๋อ42โอเคทำไมอยู่ดีอยู่ดีๆผมเดินกลับมานิดหน่อย
เดี๋ยวสวยแล้วสายฟ้า
ช่างมันเถอะครับนะครับเดี๋ยวผมขอไปฮิวก่อนนะฮะฟิลได้อะไรบ้างเนี่ย
อ้าว อ้าวเวล27แล้ว
ฟิล27แล้วเหรอ
เนี่ยสู้กับ player ได้ตังค์มา640
อะไรเนี่ยฟิลแล้วบอกให้รอก่อนไงแล้วไหนลงเหมืองนะแต่บอลนะฟิลทำไมได้ทำอย่างนี้มันทำให้เราผิดหวังแล้ว
ไม่ กำลังจะไปลงไงล่ะ อู้หู อู้เหล็กโคตรเยอะ
ไหนเลยโคตรเยอะได้ตีตัวนั้นมาเหรอพี่บอกนะ
เดี๋ยว ไม่ไม่เนี่ย
แต่ว่า
ลงเหมืองมาเนี่ย
อ๋อลงเหมืองมาตกใจครับแบบใครตายแล้วนะ
เป็นรูเนี่ย
<laughs> เอ
เนี่ยสู้กับโปเกมอนเหล็กธาตุเหล็กมันธาตุอะไร
อ
ที่ตัวมันขาว
นั่นแหละ อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะมันก็ต้อง drop เหล็ก
ๆเออมันก็ drop เหล็กด้วย
ได้เท่าไหร่เยอะป่ะ
โอ้12อัน
สองอันงั้นเอาไม่ต้องลงเหมืองหรอกไปเวลตัวมันดีกว่า
ไม่ไม่ไม่หมายถึงที่ขุดตอนนี้
<laughs> เอาล่ะโอ้โห12อันเหรอจ๊ะนะครับมาสู้กันหน่อย นะตายซะนายโอ้ยอะไรเนี่ยโอเคเอาพ่นไฟสักทีหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลาก่อย drop อะไรนี่ นะครับโอ้โหมันยังไม่ไปอีกว่ะลูกพี่อ่ะไม่ใช่ผมอ่ะไม่ใช่ตัวเดิมตัวเดิมโอเค
อะไรอ่ะ
เท่าไหร่ครับสวัสดีครับเรื่อง30อ่ะ30ก็น่าจะไหวนะ เหรอ มาสู้กันมาสู้กัน มาสู้กันมาสู้กัน บอกเลย OP มากดอกก็เลนเนี่ย โอ้โห หลับอีกแล้วเหรอติดหลับอ่ะชอบหลับอ่ะ
นี่ได้ที่ขุดเหล็กแล้ว
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ชอบหลับจริงๆเราจะตาย มันไงครับ ตายตาม step ไปนะครับผมนะครับก็มีน้องคนไหน บอกว่าอะไรวะ
แอปพลิคอนอยู่ในกล่องนะฝากเผาด้วย
เล่นเก่งกว่านะครับก็แนะนำมาได้นะครับพี่ไม่เคยเล่นนะครับบอกไว้เลยนะครับไม่ต้องมาบอกว่าพี่ทายกากจังว่าพี่ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ครับ พูดถูกแล้วครับเราจะฝึกเล่นนะครับ นะครับง่ายๆคือพี่ฟิวเขาเรียกมาแบบว่าทำโปรเจกต์นี้กันโอเคก็โอเคโอเครู้
<laughs>
นิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็แนะนำมานะครับอย่าเพิ่งด่ากันเลยนะจ๊ะแนะนำมาดีกว่านะให้การให้ความรู้ดีกว่าการด่านะครับเริ่มต้นเลย
ใช่ใช่
นะครับผม เราจะดูดีมากเว้ยเวลาให้ความรู้คนอื่นเขาเนี่ยอะไรที่สุดยอดใช่ป่ะ นี่ไม่ใช่แบบ
โคตรสุดยอด
เปิดปุ๊บโอ้โหด่าเลยนะครับพี่ก็ยอมรับว่าพี่กากจริงนะฮะ นะครับแต่ดูอย่างอื่นนะครับพี่เล่นวันพีซพี่ดูทุกอย่างนะ <laughs> นะฮะจริงไหมครับพี่อาจารย์กาโปเกมอนใช่ไหมบางทีใครแม่งตลกวะเดี๋ยวเหนียวแม่งอะ
ฮะ
นะครับ
เออเออเออ
นกซ่าบินหนีไปดิ คือทำอะไรอยู่วะเหนียวกันไหมสักรอบไหม
ขุดลงเหมืองอยู่อะ
รีบๆเลยนะเว้ย
เฮ้ยเจอ ruby
หรอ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 
เจอ ruby กับ sapphire ด้วย
หรอหรอหรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นกฮูกซ่าฮะเก๋าเหรอ
<laughs>
ตายไปซะเรียบร้อย
ruby สี่ sapphire สี่
ไม่ตายวะไม่ตายงั้นโดนพ่นไฟใส่นะครับ ไม่อัพอีกเหรอเวลไม่กากเกินไปไม่ต้องหาตัวโหดสู้อ่ะ มาไงครับเพื่อนเหรอโอเคมาสู้กัน โอ้นายไม่ชอบสู้กับเราเหรอ สู้กับเทรนเนอร์จะไหวปะวะมันมีกี่ตัวเทรนเนอร์
อ้าว เยอะอยู่อะ
นี่เหรองั้นก็ต้อง one shot กันตายเหมือนใช่ไหมถ้าสู้กับเวลกากก็น่าจะรอดใช่ปะ
ใช่
เวล5เวล4เวล5อู้32
สู้กากรอด ที่สู้เมื่อกี้เวล20
ไม่ไหววะ
มันมี
พี่
ห้าหกตัวสี่ห้าตัว
โอ้เวล 3เวล31จะบ้าแล้วใครจะไปสู้กับนายฮะ รอ โอ้
<laughs>
ยเคลียร์ตัวนั้นก็ได้นะตัวนั้นเคลียร์ตัวนี้ก่อนเอาไงเพื่อน ปลาไม่โดนสักทีต้องไปฝึกปลาบอลไหนเนี่ย อ้าว อย่ามาบ๊ายบายเราไม่ยุ่งกันไม่เคยเจอกันนี่ สู้กันถ้า
อะไรอะ
โปเกมอนมันตกลาวาจะเป็นไรปะ
เป็น
อ๋อ มันจะไหม้ใช่ไหม
จะโดน
เอ้า
damage ด้วย
ไม่ตีอ่ะโอเคลืมไปว่าหมดนะครับขออภัยลืมดู
ทองมันเยอะแยะเลยเหล็กไม่ค่อยเห็น
เหรอลูกพี่เวลอะไรวะเวลก้าแม่งตัวโคตรบิ๊กเว้ย ตัวจะใหญ่ไปไหนทีเรียบร้อย
ยิ่งเวลเยอะยิ่งตัวใหญ่นะ
โอเค แต่บางทีเวล9ตัวก็บิ๊กแล้วอ่ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับอ๋อแบบไม่โหลดเว้ย แบบไม่โหลดอ่ะโหลฮัลโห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 ล
อืม
โหลมาสู้กัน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 ได้โอ้เวล24อ่ะ24ต้องโดนไฟเผาโป๊ะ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 ชึงยัง หลับอีกแกอ่ะหลับตื่นดิลูกลูกไม่ตื่นเหรอไม่ตื่นจริงนะจริงนะเว้ยตัวนี้อ่ะอยากให้มันตายอัพยังครับยังโอเคอัพละ โอ้โห
ฮะ
จะทำด้วยอะไรกว่าจะ 25 กว่าจะ 25แล้วแมปไม่โหลดด้วยโอ้โหเอาไป
เวลเท่าไหร่แล้ว 25 แล้วเหรอ
จะทำด้วยอะไรกันนี่นะครับเดี๋ยวรอก่อนฟิลได้มาเท่าไหร่นะฮะ
ได้เท่าเดิมอะ
ไอรอนเนี่ย
ดูในกล่อง
ภารกิจนายเนี่ย
ดูในเตา
ภารกิจนายนี่จะบอกนะนายเวล28แล้วอ่ะ
27อยู่
27ละโอ้โหตอนแรกบอก25เท่ากันนี่ไม่เคยรอนะจำไว้นะ เดี๋ยวรู้
โอ้ย
เดี๋ยวรอเราฝึกเล่นก่อนนี่บอกแล้วว่าคุณฟิลนี่จะเป็นแค่ไก่นะครับ
โอ้
ขอเล่นต้องซีรีส์หนึ่งก่อนเดี๋ยวนายรู้นะ เอาไงตัวข้างบนล่ะจะเอาบ้างนะตัวสี
เอ๊ะ ตัวนี้มัน drop เหล็กไหมเนี่ย
เขียว ก็จับสิครับ
ขอลอง
ก็จับเยอะๆดีครับ
ไม่ drop
ไปมาสู้กันดิหนีไปไหนละนายโอ้โห ไปเผาได้ไหมเรียบร้อยเผาไม่ตายเผาไม่ตายก็เดินคนเลสซัดไปดิโอเค ร้อยเรียบร้อยนะจ๊ะ ไหนดูซิที่ตัวไหนน่าไฟบ้างโอเคนี่เป็นชาวบ้านกากๆเป็นเกียน เออโหลเอ้า ตัว15จะไหววะเทรนเนอร์
ไหวอยู่
ไหววะ ไหววะมันต้องกดอะไรกด R ปาบอลใส่เลยนะ
เอาเลย เอาเลย
มันสู้กับมันยังไงวะไม่เป็นนะ
กด R ใส่มาเลย
สู้กับเทรนเนอร์ไงวะคลิกขวาล่ะหรือว่าปาบอลอัดหน้าเลย
กด R ปาดปาดเลย
รอชิบหายอ้าว นะครับ ฮัลโหลโอ้นี่ไงมองไฟกันเถอะนะโป๊ะแตกตายเรียบร้อยไม่สู้อ่ะ
ไม่เจอถ้ำเลย
ไม่สู้อ่ะไม่สู้อ่ะ เรียบร้อยตายปะไม่ตายเว้ย นี่กี่ตัว ตอนนี้ไฟกับเทรนเนอร์อยู่นะฟิล นี่อะไรเนี่ยไม่นั่นไม่นั่นโอเคตายโอ้
ยังไงเจอตัว drop เหล็กแล้ว
ย เพื่อ15ครับ ตัวกากๆเนี่ยโอ้ไม่หวัดสบายอ่ะเนี่ยโอ้นอนลอยได้อ่ะ
นอนรอ
ติดทงติดชาโอ้โห มีตัวไหนที่เก่งกว่านี้ไหมเนี่ยฮะ โอ้โหเพแน่เลยไม่ไหว โอ้ เมื่อ15ยังตายเลยนะครับขออภัยในความกากนะครับผมนะครับ
ใช้โปรเทค
ดับอนาถ TaiGn ดับอนาถผู้ไปท้าเขาสู้
ไม่ drop
เมื่อกี้รู้เปล่าเปียว
นะ
ดับอนาถไปท้าเขาสู้ตัวแตกไปตามเคย
อ่ะเป็นไร
เออ บั่นไส้แม่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่นะรอเราเวลยุคคนเนี้ยตีร้องเลยนะครับว่าไง คอยคิงลูกรักก็มาหาลูกแล้ว นะเดี๋ยวจับ
โหสองตัวไม่ drop
ตีคอยคิงดีกว่ามันก็เยอะเฮ้ยฟิว
ฮะ
มานี่เลยฟิวมานี่เร็ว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  เมื่อกี้เห็นอะไรแบบว่าเฮ้ย
ฮะ
เป็นหลังเขาด่วนๆเร็ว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 เห็นใช่เปล่าใช่ป่าวะ
เห็นอะไร
อะไรเป็นแวบๆบอกไม่กล้าว่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่า
ใช่เหรอมันเกิดนะเกิดบ่อยด้วย
เนี่ยมันเห็นเมื่อกี้เห็นข้างหลังเว้ย
ไปดูเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว โอ้โห เมื่อกี้อยู่แถวเนี้ยไม่ตาฝาด
สีอะไรเมกาสีอะไร
ไม่รู้ว่าสี
สีส้มไหม
ไม่ใช่สีส้มอ่ะ
ส้มหรือดำ
สีมันจะสีเทาๆใช่หรือเปล่าไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะไปดูนะครับผมเมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะฮะ ตรงนี้เอาไปไหนแล้ววะเฮ้ย
เป็นตัวอะไรอะ
คล้ายๆมังกร อ้าวหายไปแล้ว
หายไปแล้ว นี่
โอ้โห ใช่นะเว้ยมันอยู่แถวเนี้ยไม่ใช่อ่ะ
ตัวนี้ดับเหล็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวนี้ดับเหล็ก
สงสัยผมตาฝาดไปแต่ไม่ตาฝาดเว้ยเดี๋ยวรอดูในคลิปนะ เจอแวบๆอ่ะเดี๋ยวมันอยู่ข้างใต้วะแล้วมันบั๊กอ่ะเกิดอะไรขึ้นลองไฟล์ดู
เอ้ยดับเหล็กสองอัน
ลองไฟล์ดูดิลองไฟล์ดู
ฮะ
ไฟล์ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอเชียนโอเชียน
เจอนี่ไง
ตำนานเกิดตำนานเกิด
ฮะ
อะไร
โอ้ยแล้วตรงนี้เมื่อกี้เจออะไรอ่ะ
ลาติออส
What the fuck
ไม่รู้ลาติออสหรือลาติออสเกิด
ไปนะครับใครคอมเมนต์นะครับ ว่าเจอตัวอะไรนะครับพี่มองไม่ทันนะครับพี่เวลอยู่นะครับ
เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้
เห็นแบบตัวโหด อยู่แถวนี้เดี๋ยวรออยู่แถวเนี้ยมันน่าจะบินไปกีเลย ตาฝาดหรือบักวะ
มันหายไปแล้วแหละ
บักวะ
โปเกมอนมันจุดเลย
ไปจับเลยเหรอไหวเหรอ
<laughs> อยากดูอยากดู
ฮะ บอลยังไม่มีนะโอเคเราไปก่อนนะครับพี่รอดดิไม่มีอาหาร
อ้าว
เฮ้ย เมื่อกี้เราเจอที่ป่าไหนนะแป๊บนึงนะโอเชียนเหรอแถวนี้ดิ
โอเชียน
ในทะเลใช่ไหมถูกจริง
เนี่ยแถวเนี้ยมันบินอยู่นะ
อือหือ หรือว่าใช่วะเมื่อกี้ปะวะ
ไม่ใช่มันเกิดที่หลังนะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อเหรอ แต่เมื่อกี้ถ้าเป็นไอ้นั่นแล้วมันอยู่ดีมันเกิดอ่ะมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนอะไรเลย
ตาฝาดหรือเปล่านะ
ไม่ได้ตาฝาดวะ
ไม่
จะเปิดคลิปจะก็น่าอยู่อ่ะ
ถ้าเป็นเม ถ้าเป็นเมกามันจะเกิดเป็นบอส
อะไร ชิบหายแล้วครับเมื่อกี้สงสัยความตาฝาดของผมนะครับได้ทำการหาเรื่องให้คุณเปลวตกใจเล่นๆ
โอ้โห เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวยังเราจะรีบไปดูเนี่ย
นี่นี่ดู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 ตัวนี้
ไปดูอะไรดูนะ ไม่เอาไปไกลเลยไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ยตัวเจนใหม่
เป็นใหม่ฮะว่าไงครับ ลาก่อย <laughs> โอเคตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยว part หน้านะครับเดี๋ยวเราพาไปดูไหมเอ้ยไม่เป็นไรไปดูเลยฟิวเนี่ยจบ part เนี่ย ดูเลยเอาไงไปดูมันไปแล้วอ่ะ
ดูอะไร <laughs>
บอสเกิดอ่ะแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเนาะเอาไว้
อ่ะเดี๋ยว summon ให้ดูเอาไหม
ไม่เอาไว้ part หน้าไว้ part หน้าอย่ามาโกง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 ไว้
อ่าโอเค
part หน้าแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันต่อคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับวันนี้จะลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะบ๊ายบายคุณเปลบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย